สวัสดีครับผม pewrider ที่นี่เกม มายคราฟ pe เวอร์ชัน1.20 ครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาทำเป็นฟาร์มเหล็กกัน ในคลิปนี้ผมตั้งใจว่าจะทำเป็นฟาร์ม NPC ไงแต่มัน ไม่ค่อยจำเป็นละ เดี๋ยวทำฟาร์มเหล็กก่อนดีกว่า เพราะฟาร์มเหล็กมันจำเป็นกว่า โอเค ในการทำฟาร์มเหล็กนะครับ ผมจะ สร้างตามที่ผมเคยนำเสนอเลยคือการทำฟาร์มเหล็กฉบับสมบูรณ์ก็ สามารถไปหาดูได้ เดี๋ยวในขั้นตอนแรกผมก็จะเตรียม อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ก่อนนั่นคือบล็อกอาชีพกับเตียง เงื่อนไขง่ายๆในการทำฟาร์มเหล็กก็คือต้องมีบล็อกอาชีพ ขั้นต่ำคือ 10 NPC 10 แล้วก็เตียง 20 เดี๋ยวผมทำบล็อกอาชีพก่อนบล็อกอาชีพ 20 ขั้นต่ำคือ 10 สูงสุดคือ 20 นะครับบล็อกอาชีพ จะผมใช้ 20 เลย ก็เอามา ประมาณนี้ เนื่องจากผมจะทำ2ฟาร์มก็ใช้เป็น 2 อาชีพที่มันแตกต่างกัน เดี๋ยวอีกอาชีพหนึ่งผมใช้เป็นอาชีพนักทอผ้าแล้วกัน อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ผมทำผิดนะ เนื่องจากเป็นหินย้อยฮะหินย้อยก็ตรงตัวแล้วหินย้อยคือเราต้อง ให้มันย้อยลงมาครับประมาณนี้ แล้วก็ โอเคประมาณนี้ เอาขนแกะก่อนขนแกะเราใช้เตียง20ใช่ป่ะเตียง20ก็ เอามาสัก40ก็โอเค3 stack พอแล้วก็เอาลาวามา2กระป๋อง เอา2โอเค2อ่ะฮะ ประมาณนี้แล้วก็เนื่องจากเป็น2ฟาร์มนะก็เอามาเลย2บล็อกที่แตกต่างกัน น่าจะพออยู่มั้งแค่นี้ เอาไปก่อน ไม่พอค่อยหาขุดใหม่ เอาไม้ไปสัก stack หนึ่ง โอเค212บวก120ก็เป็น322 332เคลียร์พื้นที่ก่อนนะอันดับแรก นี่มา ทำเป็นกล่อง ทิ้งไว้ก่อน เยี่ยม เริ่มจากตรงนี้เลยนะผมจะหันหน้ามาตรง ผมหันหน้ามาสักตรงนี้ผมทำ2ฟาร์มไง ก็อาจจะเป็นตรงนี้1ฟาร์มแล้วก็ข้างหน้าอีก1ฟาร์ม ตรงนี้แล้วกันงั้น หันไปไหนตรงนี้โอเค วาง hopper ไปก่อน ชึบ ดูที่ก้น hopper โอเค มาเยี่ยม ไม่ใช่ ตรงนี้ ชึบ แล้วก็ ชึบ อ่ะฮะ วาง hopper เป็นแบบ 3x3 นะครับ ยังไงก็ได้วางไปเลย โอ้มี bug ด้วยแฮะ resource pack อันนี้ ไป โอเค จากนั้น 1 2 3 แล้วก็ 4 ชึบ โอเค แล้วก็แปลป้ายมา ป้าย 9 1 2 แล้วก็วางป้าย อย่างนี้ เวอร์ชันใหม่ๆนี่คือดีนะ คือเราสามารถที่จะแก้ไขป้ายแล้วอะ เห็นปะ ปกติสมมติถ้าเราพิมพ์ 1 ไปปุ๊บ ปกติถ้าเป็นแบบเวอร์ชันก่อนๆคือเราต้องทุบทิ้งแล้วก็วางใหม่ใช่ปะ แต่เวอร์ชันใหม่ๆก็คือเราสามารถที่จะ แก้ไขได้ เลย ก็ดีดีดี ถือว่าทำไมถึงเพิ่งคิดได้ แล้วก็วางกระจก โอเค ประมาณนี้ น้ำไหลได้กี่ช่องนะ 8 ป่ะ เข้าใจว่า 8 1 ตรงขอบนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อ่ะ เดี๋ยวลองดูอ่ะ ผมลืมไปแล้ว ประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ ตีกรอบ มีแววว่าบล็อกจะไม่พอนะ เพราะว่า ไม่พอเฉลยบล็อก เดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่ม ขุดเพิ่มได้อยู่ ไม่มีปัญหา อ่ะฮะ เอ้ย ชึบ โอเค แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมลองดูก่อนว่า มันถูกต้องไหม วางน้ำ โอเค ผ่าน 8 บล็อกเนาะ ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ตีกรอบที่บล็อกที่ 9 ประมาณนี้ ทุบทิ้ง โอเค ก็ ขึ้นไป ประมาณนี้เนาะ ก็ทำสูงอีกบล็อกหนึ่ง อ๋อ ผมลืมตัดนี่มา ใบไม้มา ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทำ โอเค ก็จะประมาณนี้ โอเค ต่อไปคือให้เราหาจุดกึ่งกลางของฟาร์มฮะ ก็นับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 ก็คือ 7 ใช่ป่ะ ก็ 1 2 2 3 4 5 6 7 ต่อขึ้นมา 1 บล็อก ชุบอย่างนี้ 5 6 7 ต่อขึ้นมา 1 2 โอเค 1 2 อย่างนี้ แล้วก็ 3 แยก 3 ตรงนี้คือที่วางเตียงนะครับ ก็ โอเค แล้วก็ได้ละ แล้วก็วางอีกบล็อกหนึ่งข้างใน เรียบร้อยก็ประมาณนี้เนาะ ก็คือถ้าเราทำอย่างเงี้ย เราจะได้ประมาณ 20 เตียงพอดี อ่ะ 1 19 แล้วก็ 20 โอเค ครบ จากนั้นเรา ทุบเตียง เอ้ย ทุบเตียง ทุบบล็อกดินทิ้งครับ ทุบทิ้งไปเลย ชุบ ทุบทิ้งไป โอเค จากนั้นก็ ปักคบไฟให้เรียบร้อย ตรงกลาง 2 3 4 5 6 7 ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงกันข้ามกับตรงนี้นะ จะเห็นว่าตรงนี้เป็น ลาวาใช่ป่ะ ที่กำจัดโกเลม ก็ตรงข้ามเลยครับ ตรงนี้ นี่นะ แล้วก็วางน้ำไป โอเค เผื่อใครถ้ากลัวพลาดก็สามารถเอาบล็อกดินมาวางได้นะ ถ้าแบบกลัวพลาดนะก็ แล้วก็ตรงนี้วางน้ำ โอเค จากนั้นก็ทุบทิ้ง ขึ้นไปก่อน แล้วก็ทุบบล็อกนี้ทิ้ง โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เราใช้ตัวที่ตัดขนแกะในการตัดใบไม้นะครับ อย่างนี้นะ ก็ตัดไปอะ เอาสัก2 stack แล้วกัน โอเค พอละ เสาล่อฟ้าใช้ copper 3 โอ้ สร้างง่ายดี เสาล่อฟ้า ไป ครบละ อ้าว เตียงไม่ครบเหรอ ลืมวางเหรอตรงเนี้ย บ้าบอ เดี๋ยวนะ โอเค แล้วก็นอน จากนั้น เอาบล็อกอะไรก็ได้มา แล้วก็วางเหนือเตียง อย่างนี้ วางไปเลย ตรงนี้ ต่อบล็อกขึ้นมา ต่อบล็อกขึ้นมาให้มันเสมอกับตรงนี้เลย เท่าไหร่ โอเค จากนั้นอ๋ออีกบล็อกหนึ่ง อีกบล็อกหนึ่ง โอเค จากนั้นก็วางพื้นข้างบน อย่างนี้ แล้วก็ โอเค เรียบร้อย ประมาณนี้ ต่อไปก็ต่อขึ้นมา2บล็อก 1 2 โอเค จากนั้นก็เอาใบไม้มา วางต่ออีกบล็อกหนึ่งก็เป็นบล็อกที่3 ประมาณนี้ลงไป แล้วก็ผมต้องการเอาน้ำ วางบล็อกไปก่อนจากนั้นอย่างนี้ ทั้ง4มุมเลยครับ โอเค ต่อไปก็คือการทำป้ายขึ้นมา ป้าย ก็จะเป็น ตรงนี้ 1 นั่งลง ต่อขึ้นมา ตรงนี้ โอเค 2 3แล้วก็ 1 เฮ้ย ไม่ใช่ อ๋อ ลืมนั่ง 1 2 3 4 5 6 โอเค แล้วก็เช็คดู ลงไปก่อน ตักน้ำ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค ตักน้ำ แล้วก็ ทุบตรงนี้ทิ้ง ทุบเลย เสาลอดสายฟ้า วางตรง กึ่งกลาง คือตรงนี้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้เลย วางไป พอ จบ ทุบนี้ทิ้ง นี่แหละ โดดๆเลย วางน้ำ ให้เรียบร้อย อย่างนี้ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็วางคบไฟ ชึบ 2 3 ชึบ ตรงนี้นี่ แล้วก็ ชึบ ชึบ จากนั้นวางน้ำตรงนี้ 1 ตรงนี้ 2 3 แล้วก็ 4 ขึ้นไป ขึ้น โอเค ทุบ นี่ทิ้ง วางคืน แล้วก็ทุบบล็อกทิ้ง อย่างนี้ ทุบไป ก็คือนี่คือระดับน้ำใช่ป่ะ น้ำแล้วก็กำแพง1 2แล้วก็3นั่นแหละฮะ ตามนี้เลย เดี๋ยวขอ ตก เดี๋ยวผมขอเช็คตำแหน่งแป๊บนึงนะ ถ้าตรงนี้เป็น เดี๋ยวดูก่อนว่าถูกหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่วางบล็อกอาชีพ ชึบ โอเค ตำแหน่งถูกต้อง วางไป ตรงนี้ก็เป็น2ไม่ ต้องเป็น3แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกำแพงหนึ่ง กำแพงสูง2บล็อกนะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ผมทำเป็นประตูเนาะ อย่าเพิ่งแล้วกัน เอาทำเลย ตรงนี้เป็นประตู เดี๋ยวผมจะเอา NPC เข้ามาทางนี้เนาะ ก็ตรงนี้ไป แล้วก็ กระจก ตรงนี้เพื่อความสวยงาม 1 2 โอเค เสร็จละ แล้วก็ตรงนี้ 1 2 3 4 5 1 2 โอเค 2 3 4 5 ครบ ต่อไปก็วางเป็น ใบไม้ อย่างนี้ เนี่ย 1 2 ใบไม้ โอเค ต่อไปก็ ปักโคมไฟ ให้เรียบร้อย ก็จะเป็นตรง นี้1นี้2 แล้วก็ นี้3 ตรงนี้ก็เป็น ที่วางบล็อกอาชีพ อ๋อ ยัง ตรงนี้ทุบทิ้ง 1 2 3 4 5 เว้น1ช่อง แล้วก็ 1 2 3 4 5 โอเค ก็จะเป็นบล็อกอาชีพ 5 10 15 20 อ๋อ ตรงนี้ เกิน โอเค เอาใหม่นะ โอเค ขอโทษนะ โอเค ผมนับผิด ตรงนี้ก็ต้องเป็นบล็อกกระจก วางไป เพราะเราต้องการบล็อกชีพ 20 บล็อกใช่ปะล่ะ 20 บล็อก ก็ตรงนี้ก็เป็น 5 10 15 แล้วก็ 20 โอเค ประมาณนี้ ข้างบนเป็น ใบไม้เรียบร้อยก็โดดลง ชึบ วางลาวา เอาลาวามา โอเค ทุบตรงนี้ทิ้งไปก่อน ตรงนี้ แล้วก็วางบล็อก 1 บล็อก 1 บล็อก วาง แล้วว่าทุบ ทิ้ง วางกระจก เยี่ยม โอเค ผ่าน อ่ะฮะ เสร็จละ โครงของฟาร์มที่1 ประมาณนี้ ต่อไปก็ทำฟาร์มที่2ต่อเลยครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลย อ๋อ ไม่เหมือนเดิม คือเราก็จะนับตรงนี้ ตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้ นับตรงนี้นะ ตรงนี้เท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็น 371 371 บวก 100 ก็เป็น 471 471 ทำให้เสมอกันด้วยนะครับ 471 วางบล็อกอะไรก็ได้ไป เพื่อกำหนดขอบเขตของมัน โอเค ที่เหลือเราก็แค่ทำการ ถางภูเขาทิ้งอะ ไปเจอกันครับตอนที่ ภูเขาหายไป ผมเปลี่ยนใจละ เดี๋ยวเราทำฟาร์มนี้มันเสร็จเลยดีกว่า เพราะว่าหลังจากที่ผมเคลียร์ตรงนี้ไปละ เคลียร์ไปแล้ว แล้วก็รู้สึกท้อขึ้นมา เดี๋ยวทำฟาร์มเหล็กอันนี้มันเสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำฟาร์มที่2ต่อ ท้อ เอาจริงคือท้อมากในการ ถางพื้นที่ ถางภูเขา เดี๋ยวทำนี้เสร็จปุ๊บก็ค่อยมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยนิดนึง ไปฮะ แถว เดี๋ยวทำทางนี้ก่อน ทางรถไฟก่อน ผมได้มีรถไฟเหลืออยู่ ถ้าไม่มีก็ค่อยทำขึ้นมาใหม่เลย โอเค ไป เอารถไฟก่อน เอาข้าวมาทำเป็น ขนมปัง โอเค เอามา พอก่อน ได้ยัง 90 บวกเหรอ 64 2 สแต็ก 120 128 132 โอเค ได้ละ ถ้างั้น ไป อ๋อ ยัง เกือบไป อันนี้ไปด้วย สัก 10 แล้วกัน 5 6 7 8 9 10 เอามาเลย มาเลย เอาไปทำอย่างอื่นด้วย โอเค ไป อีกอย่างหนึ่ง รถไฟ รถไฟ 2 โอเค น่าจะ รีเช็คแป๊บนึง รางรถไฟ ตัว Redstone Torch รถไฟ แล้วก็ สติ๊ก เก็บ เอ้ย ไม่ต้องเก็บ เก็บ สติ๊กเก็บไป ไป เริ่มกัน โอเค นี่นะ ไป go go วางบล็อกอาชีพให้เรียบร้อย เอ้ย อีกตัวหนึ่ง เอ้า โอเค มาละ ลากไปก่อน บล็อกอาชีพ 1 2 3 4 5 8 9 20 ครบ ทิ้ง ต่อไปก็เอาอาหารมา ตรงนี้ระวังอย่าให้โดน NPC ทุบ 1 ทุบ 2 เก็บดาบ อาหารแบ่งครึ่ง แล้วก็โยนไป กินไป กินไป ปิ๊งปิ๊ง โอเค ได้มาละ ตัวหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดคือปิดกระจก แล้วก็เคลียร์พื้นที่ ต่อไปคือการ AFK ครับ ก็คือ AFK ให้ตัว NPC ของเราคือมีจำนวน 20 ตัว เนี่ยวางขึ้นไป 1 1 2 1 2 เอาคบไฟมา อ้อ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยที่สำคัญที่สุดคือเราอย่าวางเตียงในบริเวณรอบๆ 100 บล็อกนะครับ เช่นตรงนี้ จากตรงนี้ไป 100 บล็อกห้ามวางเตียง จากตรงนี้ไป 100 บล็อกห้ามวางเตียง แล้วก็ตรงนี้ไป 100 บล็อกห้ามวางเตียง แล้วก็บล็อกอาชีพ ยืนเฉยๆเลย ทำยังไงก็ได้ให้เราอย่าตายอ่ะ แค่นั้นแหละพอละ ก็ผ่านมาได้ประมาณ 30 นาทีแล้ว ก็มีเหล็กเกิดแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค ถือว่าดีดีดี แต่เราดูก่อนว่าโกเลม ไม่ใช่โกเลม เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า NPC มีกี่ตัวละ คือเราต้องการ 20 ตัวไง NPC ถ้ามีน้อยกว่านั้นก็ไม่ผ่านนะ อ๋อ ดูก่อน ประมาณ 30 นาทีนะ ถึงเริ่มทำงาน ตอนนี้ NPC ของเรามีประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 แล้วก็มีเสื้อเขียวตัวหนึ่ง ก็คือเราก็จะทำการ ฆ่าเสื้อเขียวทิ้งนะครับ เพราะเสื้อเขียวเป็น จำพวกว่างงาน พวกที่แบบไม่ยอมทำงาน แล้วก็จะทำการกำจัดมันทิ้ง พร้อมกับไปเอาข้าวมาเพิ่ม ผมก็จะเตรียม name tag ไปด้วยกันทั้งนั้น name tag สัก2 ก็คือต่อให้ NPC เราหายไปมันก็จะเหลือแค่2ตัวไง มันก็จะมี2ตัวแน่ๆอยู่แล้วที่ยังอยู่กับเรา ก็เป็น name tag 1 วางเข้าไป ก็ให้มันไหลกองกัน จากนั้น ตัวนี้ขุด เยี่ยม ต่อไปก็เตรียมดาบมาครับ กำจัดตัวที่มันเป็นเสื้อสีเขียวๆตัวนี้ ตื่นลงไป 2 แล้วก็3 ต่อไปก็เอาอาหารให้มันครึ่งหนึ่ง เอ้ย โทษที ต่อไปก็ติด name tag สัก2ตัว เพื่อคือถ้ามันเกิดบั๊กตัวละคร NPC หาย มันก็จะเหลือแน่ๆคือ2ตัว ก็เอาไว้2ตัวเนาะ เหลือแน่ๆคือ2ตัว ตัวที่1 ตัวที่2 พอ แล้วก็อุด ไป รออีก30นาที ไม่รอดีกว่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วแต่ความที่ชอบเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บาย แล้วก็ ราตรีสวัสดิ์ครับ เพราะตอนนี้ก็ตีสอง จะครึ่งแล้ว น่าหลับฝันดีครับทุกคน เจอกันครับ